ในศาสนาทุกศาสนาบนโลกใบนี้ความตั้งใจจบชีวิตนะติดกรรมหมดเลย อ่ะหมอดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะหมอไปเจอครูบาอาจารย์ที่มีญาณเนี่ยในขณะเพื่อนหมออีกคนนึงเป็นหมอเด็กเนี่ยเขาเจอคนตายน้อยกว่าหมอเป็นสิบเท่าพระท่านนั้นเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้ชี้มาที่หมอชี้มาที่หมอเพื่อนหมอว่าเวลาดูคนไข้ตายทำบุญให้เขาด้วย เพราะทุกครั้งที่หมอใส่บาตรนะหมอต้องอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของหมออุทิศให้คนไข้ที่ตายไปแล้วแล้วก็ที่ยังมีชีวิตอยู่และที่หมอนึกออกแล้วก็นึกไม่ออกรวมทั้งญาติของเขาเจ้ากรรมนายเวรของคนไข้เจ้ากรรมนายเวรของญาติแล้วหมอก็อุทิศให้ข้าวของเครื่องใช้หมอบ้านรถสุนัขที่เทวดาดูแลอยู่เจ้ากรรมนายเวรของพวกเขาอะไรเงี้ยเยอะไหม อันนี้หมอทำหมดเลย
บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำเครื่องทิพย์นานา เป็นวิมานทองเรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวาร เครื่องทิพย์ครั้งนี้ส่งถึงชนนีบิดาอย่านาน ถึงญาติทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์อย่านานได้วิมานทอง ฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งผอง เต่าปลาปูหอยกุ้งน้อยเนืองนองจงตั้งใจปองรับเอาส่วนบุญสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตัวเรานี้ไซได้กระทำทารุณ ด้วยกายน้ำใจฝากไว้เป็นทุนรับเอาส่วนบุญอย่าเป็นเวรกรรมอินทราเทวาอีกทั้งพรหมาท้าวเวสสุวรรณพระภูมิเจ้าที่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพุธจันทร์พฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศีพระยมพระกาลจตุโลกบาลทั้งสี่พุทธานาคีกินรีกินราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงและชายจงอนุโมทนารับเอากุศลผลบุญนี้หนาทั้งพระสุธาคงคาวารีชื่อ เข็นใจขอจงอย่าได้ไปบังเกิดมีความยากอย่าได้เห็นขอให้เป็นเศรษฐีคฤหบดีมนตรีพญาคนพาลอย่าได้พบขอให้ประสบคนมีปัญญาเดชะกุศลได้พ้นอสุราขอให้ตัวข้าพระศรีอานได้ฟังคำสอนจิตใจโอนอ่อนสำเร็จอย่านานรู้ถึงเมืองแก้วกล่าวแล้วนิพพานดับชาติสังขารจากโลกโลกี อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่บริษัทจะมีน้องคนหนึ่ง ตอนนี้เขาออกไปจากบริษัทแล้ว เขาก็มีเหตุว่าโอเคไม่เหมาะกับการทำงาน เขาก็อยากลาออกก็ออกไป แต่ช่วงที่เขาใช้ชีวิตอยู่บริษัทเนี่ย บริษัทผมอาหารเสริม BLS สามหกห้า เนี่ย ก็จะมีหลักการอยู่ว่าให้สวดมนต์ทุกอาทิตย์ แต่ก็จะไม่บังคับอะไรมาก เพราะทำด้วยสมัครใจสบายกว่า บางสัปดาห์น้องก็ไม่ได้สวด น้องเป็นเด็กอายุน้อย เขาจะเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณเรื่องกรรมเนี่ยมันน้อยมาก เขาก็ไปตามสะดวกของเขาตามวัย ทีนี้เวลาอยู่บริษัทเนี่ย ผมจะมีอุบายในการประชุมงานประหลาดๆอยู่ บางครั้งผมก็ให้ดูไพ่คุยไปดูไพ่ยิปซี ตอนนั้นยังไม่ได้เอาไพ่ตัวเลขมาใช้ เพราะว่าเก็บเอาไว้ พอหยิบไพ่ยิปซีดู ทุกคนก็ได้คำตอบ แล้วก็ดีใจ ไอ้คนนี้ก็ถามเรื่องความรัก ไอ้นี่ก็ถามว่าจะไปสอบทหาร ไอ้นี่ก็ถามคนนี้ แต่คนคนนี้น้องผู้หญิงคนนี้เขาจะถามอยู่เรื่องเดิม เพราะผมเคยให้ถามทั้งหมดสองครั้ง ครั้งแรกก็ถามพ่อหนูเป็นยังไง อ่ะเราก็ดูให้ แต่ผมก็จำครั้งแรกไม่ได้แล้วอะไร แล้วเขาก็น่าจะบอกว่าถูก ครั้งที่สองผมก็จำได้แม่นมากขึ้น เพราะผมดูไพ่ที่สองมันปรากฏสิ่งหนึ่ง ผมเห็นว่ามันมีภาพการนอนป่วย แล้วก็มีภาพดาบ มันเป็นสัญลักษณ์ว่ามันมันน่าจะเกี่ยวกับความตาย เราก็เลยบอกว่าลักษณะของไพ่ที่ปรากฏแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยน่าจะเคยตายแล้วหรือเฉียดตาย น้องคนนี้ก็ทำหน้าแบบเออพ่อหนูหัวใจวายสองครั้ง ฟื้นมาสองครั้ง เป็นโรคหัวใจแล้วก็ปั๊มฟื้นสองครั้ง พ่อก็ทำอาชีพขับรถแดงขับรถรถสองแถวอะไรเงี้ย ผมก็รับรู้ว่าโอเค เรารู้ว่าน้องเป็นแบบนี้เขารักพ่อมาก แล้วเขาก็ถามอย่างนี้สองครั้ง เราก็จำไว้ ถึงเวลาที่พ่อเขาจากโลกนี้ คุณพ่อก็อุบัติเหตุชนตอม่อหัวใจวายก็ชน แล้วก็ไปคนที่ไปช่วยเนี่ยเขาก็ปั๊ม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 จนมันไม่ได้ครับ เพราะไฟฟ้ามันช็อตหัวใจช็อตหน้าอกอะไรเงี้ย คือคืนไม่ได้แล้วรอบนี้ รอบนี้คือไปจริง เราเจ้านายก็ให้เขาไปจัดการ ด้วยความที่เขาไม่มีสตางค์เขาก็จัดงานศพเพียงแค่สองวัน ค่อนข้างสั้น ผมก็เลยไปร่วมไม่ได้ ผมก็ต้องส่งคนที่เป็นตัวแทนผมไป ทีนี้คนที่เป็นตัวแทนผมไปเนี่ยก็ไปงานศพปกติ แต่ตอนจะกลับเนี่ยเขาเซนส์รับรู้ได้ ถึงตอนจะกลับอาลากันยกมือไหว้ แล้วก็มีคลื่นความรู้สึกสัญญาณส่งมาว่าฝากลูกผมด้วยนะครับ พี่เขาก็เลยใครคุยด้วยเนี่ย แต่เขาเป็นคนปฏิบัติธรรมมีมีสมาธิจิตระดับหนึ่ง ก็รับรู้ได้ว่าอ๋อน่าจะเป็นคนนี้ แต่โอเคละสิ่งที่ปรากฏเหมือนคุณหมอระวังตัว คือมันเกิดขึ้นกับเราอะเราจะเอาเรื่องนี้ไปยันไปบอกคนอื่นว่าจริงไม่ได้ ถูกไหมฮะ มันยังมันยังไม่พอ แต่เรารู้ว่าอะไร หลังจากนั้นผมสนิทมากเขาก็จะเล่าให้ผมฟังผมบอกโอ้เรื่องนี้ต้องเล่าให้เด็กคนนั้นฟัง เพื่อสอนธรรมะเขา สอนเรื่องการสร้างบุญ เพราะพ่อไม่อยู่ เขาก็น่าจะสร้างบุญต่อให้พ่อด้วย ต้องรอเวลาเป็นอาทิตย์เลยกว่าน้องจะกลับมา เขาไปเคลียร์ชีวิตต่างๆเขาย้ายที่อยู่เลย อยู่ที่เดียวไม่ได้เดี๋ยวเห็นนึกถึงพ่อร้องไห้ เปลี่ยนที่อยู่ อีกสัปดาห์หนึ่งปรากฏตัวที่บริษัท แล้วผมก็รู้ว่าอ่ะพี่คนนี้จะไม่ยอมพูดแน่เลย เพราะเขานั่งคุยกันอยู่ แต่รับรองว่าแกไม่เล่าเรื่องวิญญาณ แกไม่เล่าเรื่องพวกนี้ ผมก็เลยแทรกเลยโผล่ไป อ้าวพี่ไม่เล่าหรอพี่ สัมผัสแบบนี้ในงานศพอ่ะผมก็ฝากเรื่องไว้แล้วผมก็หลบมาหลังจากนั้นผมก็ไปถามอีกทีหนึ่งว่าพี่ได้เล่าแล้วน้องเชื่อไหมคืออยู่ดีเราไปบอกว่าเนี่ยพ่อเธอมาบอกพี่อย่างนี้นะพี่ได้ยินแบบนี้ในงานศพถ้าเราบอกเราก็มีความเสี่ยงหน้าแหกกันนะครับจริงไหมครับถ้าไม่จริงหรือไม่สมควรหรือเด็กเขารับไม่ได้แกก็ต้องกล้าหาญเพราะผมว่าเป็นคนผลักดันให้เสือกเรื่องชาวบ้านผลักไปพี่เขาก็บอกว่าได้บอกแล้วแบบนี้แบบนี้ว่าพ่อกล่าวแบบนี้ฝากลูกผมด้วยนะครับเป็นประโยคสั้นๆที่พี่ได้ยินน้องตอบกลับมาทันทีว่าเชื่อสิ่งที่พี่พูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมน้องเขาเชื่อง่ายจังอะแล้วบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเขาบอกว่าคล้ายๆกับเรื่องหมอแดงคุณพ่อไปเข้าฝันคุณแม่คุณพ่อมาบอกคุณแม่ว่าฝากลูกเราด้วยนะประโยคเดียวกันไหมครับ
อืม
น้องเลยบอกว่าสิ่งที่พี่พูดคือมันจริงแม่ก็บอกว่าพ่อมาในฝันแล้วบอกว่าฝากลูกเราด้วยนะเพราะคุณแม่เนี่ยคือไปมีครอบครัวใหม่
อืม
ตัวลูกสาวเนี่ยอยู่บนพ่อแล้วเขารักเขาผูกพันกันมากเขามีกันสองคนสิ่งที่พ่อหวงแหนก็คือลูกใช่ไหมครับแล้วแรงแห่งจิตวิญญาณความรักผูกพันก็ทำให้เขาต้องกลับมาปรากฏแต่ข้อดีที่ผมได้รู้ว่าเออคุณคุณพ่อเนี่ยเคยตายแล้วฟื้นสองครั้งเนี่ยผมบอกว่าระหว่างที่กลับมาคุณพ่อกลายเป็นคนดีมากขึ้นทำบุญมากขึ้นไหมเขาบอกว่าเป็นพ่อพยายามทำตัวให้เป็นคนดีมีโอกาสทำบุญก็ทำคนที่มีความรู้มันจะเลือกใช้ชีวิตไม่ประมาทมันจะสะสมเสบียงบุญผมเลยบอกว่างั้นทั้งหมดนี้ถ้าผมจะไม่ผิดเนาะผมก็ขอเป็นธรรมทานไปเล่าให้คนอื่นฟังจะไม่เก็บไว้แค่คนใกล้ชิดผมจะหน้าด้านเล่าให้คนฟังเยอะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้อยากด่ากูก็ด่าวันหนึ่งที่ต้องไปถึงตรงนั้นก็จะบอกเองว่าอ้าว มึงพูดจริงนี่หว่าเพราะว่าถ้าไม่กล้าหาญในการเมตตาแบ่งปันเรื่องพวกนี้ครับมันจะไม่มีใครเลยที่มาพูดจริงจังและเมื่อถึงเวลาต้องใช้มันดันต้องได้ใช้เนี่ยก็จะเสียดายว่าเอ้าทำไมวันนั้นเราไม่พูดผมใส่เต็มที่เลยจัดงานเสวนานี่ไม่ง่ายนะครับเชิญหมอแดงนี่ก็ไม่ง่ายนะเป็นคล้ายๆปูชนียบุคคล มาได้นี่ผมอธิษฐานอยู่หลายเดือนนะครับตอนที่จะโทรไปหมอไม่รู้ว่าผมอธิษฐานนะผมเล็งเลยคนนี้คนนี้คนนี้แล้วผมก็ส่งไปหากัลยาณมิตรช่วยตรวจหน่อยว่าเราจะมีวิทยากรคนแรกคนไหนดีดูแล้วประทับใจดูที่คุณหมอไปออกรายการกับคุณวิทยวัฒน์ผมดูเป็นสิบรอบผมตัดวิดีโอนั้นเก็บไว้ก็ดูดูดูแล้วก็เฮ้ยจังหวะนี้เรื่องเล่าแบบนี้ลักษณะนี้มันน่าจะเป็นประโยชน์มันน่าจะกินใจคนแต่เราไม่รู้จักท่านว่ะแล้วถ้าเสลอไปทักเนี่ยท่านจะคุยด้วยไหมอ่าได้เบอร์มาพอคุยกันรู้ว่าท่านเป็นคนสมถะเรียบง่ายและเรามีอุดมการณ์เดียวกันก็เลยอ่ะงั้นงานแรกนะครับซึ่งท่านไม่รู้หรอกว่าผมจะมีผลงานเป็นไงแล้วก็มาเป็นแบบนี้ครั้งนี้ครั้งที่สองคิดว่าวันนี้มางานคุ้มค่าไหมครับมีภาคต่อไปสนใจไหมครับ
ปีหน้าปีหน้าปีหน้านะ ปีหน้าปีละครั้ง
<laughs> นิมนต์แล้วนะครับยังไงต้องมา
ปีละครั้ง อ่ะเหรอ
เชื่อไหมว่าปีที่แล้วจัดงานผมเพิ่งรู้จากคนที่ใกล้ชิดปีที่แล้วจัดงานวันที่ยี่สิบแปดกันยายนปีนี้จัดวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนห่างกันหนึ่งวันเราก็งงเฮ้ยเราตั้งเวลาไว้หรือเปล่า
โอ้นี่ปีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
ปีหนึ่งละ ปีหนึ่งกับหนึ่งวันนะครับเชื่อว่าตรงนี้ที่ทำจะไม่สิ้นสุดเพียงแค่ในห้องนี้อยากให้ทุกคนกลับไปปฏิบัติต่อไปพัฒนาต่อข้อความต่างๆมันไม่ได้สำคัญเลยสำคัญคืออะไรไหมครับการเสวนาคือให้คนรู้สึกมีแรงบันดาลใจไปเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ไปแบบว่าพร้อมที่จะจากลาอย่างที่ผมได้บอกกับเรียนว่าผมซึ้งมากตอนที่คุณหมอเคาะจอคุยกับคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะสี่ทั้งสองเคสพิมพ์แล้วพูดว่าคนไข้พร้อมรับการจากลาผมก็ว่าโหคำนี้แหละมันสำคัญถ้าเรารับตรงนี้ให้ได้แต่มันอยู่แค่นี้ไม่ได้เท่าที่ฟังปัญหามันคือพี่น้องต้องรู้และลูกหลานอายุน้อยลงไปรู้ได้ยิ่งดีมันจะจัดการชีวิตง่ายกว่าเอาละผมคิดว่างานเสวนาวันนี้
สมควรแก่เวลา
เท่านี้ ผมควรแก่เวลานะครับเอวังก็มีประการราชนี้ยินดีกับทุกท่านครับ
รบกวนถาม
ขอบคุณหมอแดงด้วยนะครับ
อาจารย์ ที่อาจารย์
ครับผม
รบกวนถามอาจารย์หน่อย
ถามเลยครับ
อย่างถ้ากรณีคน เอ่อคนอายุเยอะๆนี่ถ้าป่วยนี่ เราควรต้อง พาส่งโรงพยาบาลไหมหรือยังไง อย่างเงี้ย
ต้องดูโรคกลับอย่างเช่นคนไข้ระยะท้ายบางคนนะ
เตี่ยผมนี่ไม่มีโรคอะไรเลยฮะ
อืม
มีต่อมลูกหมากอย่างเดียวและอายุหนึ่งร้อยสี่ปี
โอ้
แล้วแกก็
อยากดูเบอร์ท่านเลย
ตั้ง
ก็เดินออกกำลังกายทุกวัน
อย่างนี้นะครับอย่างที่ผมพูดไว้คือสุขกับทุกข์ถ้าไปหาหมอเพื่อเพิ่มความสุขคือแก้อาการที่ทำให้ท่านทุกข์อ่ะอย่างเช่นกินอาหารไม่ย่อยไปเพื่อรับยาระบาย
ย่อย
ปวดเพื่อไปเอายาแก้ปวดอ่ะอย่างเงี้ยควรจะไปคันไปหาหมอเพื่อรับยาแก้คันแต่ถามว่าเบาหวานไม่มีอาการ
ไม่มี
ไม่ต้องไปรักษาแล้วความดัน
ไม่มี
ไม่ต้องไปรักษาแล้วสมองเสื่อมไม่ต้องไปรักษาแล้ว
แล้วถ้าอยู่อยู่ดีๆแก
เราดูดูแค่ความสุขสบายแค่นั้นรักษาเรื่องความสุขความสบายอาการที่รบกวนตัวท่านอันนั้นไปรักษา
พอทุกวันนี้ก็
อาจจะเช่นฉี่ไม่ออกเนี่ย
อาชีพ
สุขสุขหรือทุกข์ฉี่ไม่ออก
ฉีไม่ออกกินยาต่อมลูกหมาก
เป็นสุขหรือเป็นทุกข์
<laughs> กินยาต่อมลูกหมาก
ไม่ไม่เอาอาการฉี่ไม่ออกเนี่ยเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
ก็เป็นทุกข์
อ่าเป็นทุกข์ต้องไปหาหมอไหม
ไปไป
ไปขี้ไม่ออกสุขหรือทุกข์ ไปหาหมอไหม ไปอย่างเงี้ยเพราะเนี้ยเราแก้ความสุขมีไข้สุขหรือทุกข์ทุกข์นะเพราะฉะนั้นเรารักษาไข้โดยการให้พาราเช็ดตัวทีนี้ถ้าเกิดให้พาราให้ไม่ได้เช็ดตัวถ้าเช็ดตัวแล้วท่านเจ็บควรเช็ดไหมไม่ควรคนไข้ระยะท้ายที่ติดเตียงเรากลัวจะมีแผลกดทับแต่ทุกครั้งที่พลิกตัวเขาเขาร้องโอยเขาสุขหรือทุกข์ อ่าอย่างเงี้ยคนไข้บางคนไม่อยากอาบน้ำเพราะเขาถูกน้ำแล้วเขาแสบลองคิดดูกระบวนการอาบน้ำนะต้องถอดเสื้อผ้า ต้องถูขี้ไคลพลิกซ้ายพลิกขวายกซ้ายยกขวาพอเสร็จปุ๊บต้องมาบิดแขนใส่คนไข้บอกหมอว่าขอไม่อาบน้ำแต่ญาติไม่ยอมหมอก็อธิบายอย่างอธิบายวันนี้แหละเราก็ถามว่าคุณยายคุณยายอาบน้ำมีความสุขหรือมีความทุกข์มีความทุกข์แล้วทำไมลูกยังจับอาบน้ำเดี๋ยวพี่สาวฉันว่า เดี๋ยวพี่ชายฉันว่าอาอามาเยี่ยมแล้วบอกฉันดูแลไม่ไม่ดี
เดี๋ยวต้องเปิดคอร์สอบรมลูกหลานเนี่ยนะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาความสุขกับความทุกข์ของคนไข้เป็นตัวตั้งหรือเราจะเอาความสุขของความทุกข์ของคนที่ไม่ป่วยที่มาคอมเมนต์เป็นตัวตั้งอ่าเอาคนไข้เป็นตัวตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้บางคนยอมมีแผลกดทับแต่ขอไม่ขยับตัวหมอเจอเยอะมาก
แต่แกสั่งว่าถ้าป่วยแล้วจะไม่ต้องส่งโรงพยาบาลแล้ว
อืมเอาไปอยู่สัตหีบว่าหมอจะได้ดูแลได้ง่ายๆ
อยู่ คือแสดงว่าคุณพ่ออายุร้อยสี่ปีคือท่านก็คืออยู่มาพอแล้ว
หนึ่งร้อยสี่แล้ว อ่าแกบอกว่าเพื่อนๆไม่มีใครอยู่แล้ว
ท่านอยู่มาพอแล้ว
<laughs> อ่า
อ๋อเพื่อนๆไปหมดแล้ว
พึงพอใจกับชีวิตหมด
แล้วก็ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็เดินขอบโต๊ะออกกำลังกาย
โอ้ร้อยสี่ยังเดินได้
ทุกวัน ออกกำลังกายเดินทุกวันเดินขอบโต๊ะ
อืม
คุณพ่อใช้เบอร์มือถืออะไรครับอยากดู <laughs> คนอายุยืนมันก็อยากรู้ตัวเลข
บัตรประชาชนบัตรประชาชน
<laughs> เลขบัตรประชาชนดูไม่ได้ <laughs> น่าสนใจที่เมื่อกี้คุณหมอที่ถามคุณหมอเพราะว่าถ้าคุณคุณหมอพูดคือถ้ามันเริ่มเสื่อมด้วยโรคต่างๆอันนั้นก็เป็นไปตามนั้น
ตอนนี้
ใช่
อ่า
ควรควรพาหรือว่าปล่อยไปเลย
ก็สมมติว่ากรณีที่พี่จะพาไปหาท่านเนี่ย
แกสั่งบอกว่าถ้าป่วยไม่ต้องส่งโรงพยาบาลแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเกิดปวดมากอ่ะ
ไม่รู้
อ่าเนี่ยเห็นไหมก็อย่างที่หมอตอบไปแล้วไงถ้าอาการที่อยู่บนตัวท่านแล้วท่านต้องทรมานอันนี้ต้องบำบัดทีนี้ถ้าอยู่สัตหีบเนี่ยหมอ
ทุกข์
service ให้ได้เลยเพราะว่าหมอกับทีมสามารถลงไปดูได้แต่ถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยมันไกล
หมอจะชวนให้ย้ายมาอยู่สัตหีบใช่ไหมครับ
ก็มันเหมือนกับใครอยู่สัตหีบก็มีบุพกรรมกับหมอนะมันมันไปดูกันได้ง่ายไงแต่ถ้า
ผมก็สนิทกับหมอนะ
อ่า
<laughs> เอาละรับความรู้ไปก่อนนะครับแล้วก็อธิษฐานบุญดีๆรับรองว่ากรมธรรม์จากบุญ
เป็นศูนย์พยาบาล
อ๋อ
กุศลช่วยเราท่านได้ทุกท่านนะครับ เอาละงั้นวันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันถามเลยครับถามเลยครับ
ถามนิดนึงอะค่ะว่าสมมติว่าเออไม่ใช่สมมติเรื่องจริงอะค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งเรียนรู้จัก เขาบอกอายุแปดสิบเนี่ยเขาเขาจะขอจบชีวิตเพราะว่าเขากลัวจะเป็นโรคเรื้อรังเพราะตัวเขาเป็นอยู่แล้วกินยา เขาบอกอายุแปดสิบอะ มันก็ไม่จะอยู่ทำไมเพราะว่าเขาก็ต้องกินยานู่นกินยานี่เขาก็เลยขอจบชีวิตแบบว่าบินไปที่สวิตเซอร์แลนด์
อ่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผิด
อ๋อการุญยฆาตใช่ไหมครับ
ถ้าทำเมืองไทยผิดผิดหลักศาสนาผิดหลักกฎหมายทีนี้ถ้าเกิดเขาเชื่อเรื่องในศาสนาทุกศาสนาบนโลกใบนี้ความตั้งใจจบชีวิตนะติดกรรมหมดเลย
เขาบอกว่าเขาไม่บาปเพราะว่าหมอเป็นคนทำเขาไม่ได้ฆ่าตัวเอง
อ้า
อ้าว
ว
อ๋อเขาไม่บาปแต่หมอเป็นคนทำบาป
อันเนี้ยยิ่งบาปใหญ่เลยเพราะว่าไปทำให้
ให้เขาผิด
ไปทำให้หมอบาปเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน
เขาก็เขาก็จบชีวิตตอนอายุแปดสิบจริงๆเขาบินไปที่
<laughs> บินไปนู้นใช่ไหมครับโอ้โห
เพราะว่าเมืองไทยทำไม่ได้ไงคะ
อ๋อ
ตอนนั้นเมืองไทย
การุญยฆาตที่สวิต
ถ้า ถ้าห้องนี้ไม่ได้เก็บค่าห้องเพิ่มหมอจะเล่าถ้าถ้าถ้าเล่าต่อนะ
อ่ะ เล่าต่อเลยครับ
อ่ะโอเค
เก็บได้ไม่เป็นไรครับเสียตังค์เพื่อธรรมะ
มี มีคนไข้คนหนึ่งนะอายุน่าประมาณสี่สิบเป็นนักกีฬานะครับแล้วก็เป็นสโตรกแล้วก็ภรรยาเขาเนี่ยโทรโทรมาหาหมอว่าจะทำยังไงดีสามีเนี่ยจะบินไปทำการุณยฆาตที่สวิตเซอร์แลนด์แต่ว่าโจทย์ที่ที่หมอได้รับรู้ก็คือสามีเขาปิดไม่ให้ใครไปคุยกับเขาอีกแล้วหมอก็เลยบอกว่าเหลือภรรยาคนเดียวที่จะ convince ชักชวนหรือว่าต่อต้านสามีเขาได้เพราะฉะนั้นหมอพยายามที่จะคุยเพื่อให้ภรรยาพูดในประเด็นต่างๆแต่ท้ายที่สุดก็ไม่สามารถคุยได้หลังจากตายสามวันครอบครัวทางสามีก็บอกว่าเห็นเงาดำเข้ามาในบ้านแล้วก็พี่สาวเขามีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนเหมือนผีเข้าแต่สื่อสารไม่ได้แต่ถ้าเป็นหมอหมอเชื่อว่าเนี่ยพี่น้องชายเขามาสื่ออะไรบางอย่างแต่คนที่ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ก็จะไม่ได้มองอย่างที่หมอมองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการุญยฆาตไม่โอในในในทัศนะของหมอนะแล้วก็ถ้าเขาปล่อยให้ไปแบบธรรมชาติอันเนี้ยไม่บาปอย่างเช่นถึงวันหนึ่งที่เขากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินยาความดันยาเบาหวานยาไขมันยาอัลไซเมอร์ก็ไม่ต้องไปรักษาเดี๋ยวธรรมชาติมันจะทำลายตัวเองโดยที่ทรมานน้อยกว่าแล้วถ้าเกิดเขามีปวดมีเหนื่อยโอเคเราให้ยามอร์ฟีนเพื่อทุเลาอาการเขาก็จากไปอย่างไม่ทรมานมันมีกระบวนการครับหมอที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยช่วยได้ ช่วยแนะแนว ทำยังไงให้จากไปอย่างไม่ทรมานแล้วก็ไม่บาปได้
มันก็เป็นเรื่องที่ผมก็เพิ่งได้ยินเนาะ นั่นเลยครับ
มีทุกโรงพยาบาลแต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยหมอหรือพยาบาลก็จะปรุงไม่เหมือนกันนึกออกไหมเหมือนกับเรากินร้านผัดไทยเนี่ยแหละร้อยยี่สิบร้านทำไม่เหมือนกันเราถูกใจร้านไหนเราก็ไปร้านนั้นเพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลใกล้บ้านเราลองไปใช้บริการก่อนถ้าเขาตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการ service ได้งั้นเราก็ใช้บริการกับเขาถ้าไม่ได้ก็ติดต่อมาที่โรงพยาบาลหมอ
ถ้าเป็นติดต่อหมอมีการสวดมนต์ทำบุญอุทิศให้ด้วยใช่ไหมครับ
โอ้ยหมอต้องทำนะเพราะว่าไม่
<laughs>
อ่ะหมอดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายนะหมอไปเจอครูบาอาจารย์ที่มีญาณเนี่ยในขณะเพื่อนหมออีกคนหนึ่งเป็นหมอเด็กเนี่ยเขาเจอคนตายน้อยกว่าหมอเป็นสิบเท่าพระท่านนั้นเนี่ยไม่ได้บอกไม่ได้ชี้มาที่หมอชี้มาที่หมอเพื่อนหมอว่าเวลาดูคนไข้ตายทำบุญให้เขาด้วยแต่ของหมอเนี่ยพระอาจารย์ไม่ว่าอะไรเพราะทุกครั้งที่หมอใส่บาตรนะหมอต้องอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของหมออุทิศให้เจ้ากรรมนายอุทิศให้คนไข้ที่ตายไปแล้วแล้วก็ที่ยังมีชีวิตอยู่และที่หมอนึกออกแล้วก็นึกไม่ออกรวมทั้งญาติของเขาเจ้ากรรมนายเวรของคนไข้เจ้ากรรมนายเวรของญาติแล้วหมอก็อุทิศให้ข้าวของเครื่องใช้หมอบ้านรถสุนัขที่เทวดาดูแลอยู่เจ้ากรรมนายเวรของพวกเขาอะไรเงี้ยเยอะไหมอันนี้หมอทำหมดเลย
อืม อุทิศบุญแบบละเอียด ละเอียดยิบประณีต
ทำทำ ทำ ซึ่งแต่ก่อนมีเยอะกว่านี้นะ หน้าครุฑมนุษย์คนธรรพ์นู่นนี่นั่นนั่นโอ้โหแบบว่าถ้าเอามาเขียนนั่นหนึ่งหน้ากระดาษ แต่ตอนหลังหมอรวบรัดตัดความ เอา เอาแบบนี้ก็เยอะระดับหนึ่งแล้วอะหมออุทิศให้ แล้วก็หมอจะอุทิศว่าให้เขาได้รับส่วนบุญส่วนกุศล หรืออนุโมทนาบุญที่หมอได้ทำ หรือให้เอาไปบอกคนอื่นที่ที่ได้รู้จักหมอให้โมทนา
ถ้าอยากทำบุญแบบทะลุฟ้าทะลุดินสามโลกนะครับวันที่สิบแปดตุลาคมใครไม่สามารถมาได้ก็ด้านหลังเห็นกล่องไหมครับที่มีเสื้อและมีปั๊มตัวเลขเสื้อตัวนั้นเป็นเสื้อที่เอามาใส่ไม่ได้แล้วแต่เป็นเนื้อผ้าที่ผ่านพิธีบวงสรวงไหว้ครูครั้งแรกแล้ววันนั้นเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎประมาณชั่วโมงครึ่งแต่มันมีเหตุที่อัศจรรย์หลายเรื่องจนผมรู้ว่าวันนั้นแรงมากทีเนื้อผ้านี่ผมก็เลยบอกว่าเอามาทำเป็นของที่ระลึกและครั้งนี้ถ้าใครบูชานะครับก็คือซื้อไปเนี่ยผมเอาเงินเนี่ยไปทำพิธีบวงสรวงพญายมอันนี้ประมาณใส่กล่องเนี่ยหนึ่งพัน ห้าหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททำพิธีบวงสรวงก็ถือว่าท่านได้ทำบุญบวงสรวงถวายพญายมมาราชทีนี้ทำไมต้องเป็นวันนั้นรู้ไหมครับวันตักบาตรเทโวพระพุทธเจ้าเสด็จลงมาเปิดสามโลกอันนี้นัยยะหนึ่งแต่ที่ทำให้ผมเกิดจุดเริ่มต้นเพราะว่าผมไปเกี่ยวข้องกับวัดท้องคุ้งกับพระท่านและพระท่านนับถือหลวงพ่อสิงห์ดำมากมันก็มีเรื่องเล่าแล้วหลวงพ่อก็ทำอยู่แล้วก็คือถ้าตรงกับวันนี้อาตมาก็จะบอกให้คนเนี่ยทำบุญเยอะๆเพราะญาติจะได้รับบุญเพราะว่าหลวงพ่อฤาษีดำบอกว่าครั้งหนึ่งท่านเดินทางมโนมยิทธิถอดกายทิพย์ไปนรกแล้วช่วงที่ท่านไปวันนั้นจังหวะพอดีนรกมันเงียบท่านก็เลยถามพญายมราชว่าทำไมวันนี้เงียบอย่างเงี้ยท่านบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุดของพวกเราเราหยุดกันสามวันเรียกว่าวันหยุดทำการนรกอันนี้มาจากคำสอนเรื่องเล่าพระสิงห์ดำจริงไม่จริงมันต้องพิสูจน์ยังไงไม่รู้แต่ผมเห็นเป็นโอกาสที่ผมจะหาความลงตัวจัดพิธีบวงสรวง thank you พญายมราชซึ่งมันเป็นโดยโดยจิตใจของผมเองผมอยากทำในยะหนึ่งการที่พาคนมาสนใจเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องพญายมราชก็ทำให้ทุกคนเนี่ยยังมีสิ่งนี้อยู่ในสังคมไม่งั้นจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องหักขาตั๊กแตนจริงไหมครับมีผมนี่แหละพูดไม่หยุดแล้วผมก็ตั้งใจอธิษฐานจะทำให้เป็นละครด้วยซ้ำละครสั้นในโซเชียลเรื่องกฎแห่งกรรมแต่จะทำต้องให้มันรสชาติกลมกล่อมไม่ใช่ว่าอยู่แค่เฉพาะคนที่สนใจธรรมะคนไม่สนใจธรรมะฟังแล้วก็ต้องสนใจนี่คือตั้งใจทีนี้ตรงกับวันตักบาตรเทโวก็ตามเรื่องราวที่ประจวบเหมาะผมก็จัดแบบนี้มาสองปีและปีนี้เป็นปีที่สามและปีนี้ด้วยเซนส์ตัวเองพิธีจะแรงมากก็โชคดีว่าเมืองทองธานีบอกว่าอยากให้ผมจัด
อืม
ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนทางตลาดเขาก็หวังว่ามันมีเรื่องของคนแล้วก็เรื่องบุญไปด้วยชุดอันนั้นที่ให้หนึ่งห้าเก้าเก้าเนี่ยมีอยู่ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ผมตั้งใจว่าเงินเนี่ยไปทำพิธีจากบทเรียนที่ตัวเองเคยทำบวงสรวงหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้เรียกเก็บใครก็คือเอาเงินตัวเองถมเป็นหลักเพราะว่ารู้สึกว่าการไปขอเนี่ยเราไม่ชอบขอชอบเป็นผู้ให้แต่บทเรียนจากปีที่แล้วทำพิธีชุบดวงพลิกชะตาการเรียกเก็บชุดบูชาผมดวงดีขึ้นเลยที่ผ่านมาบวงสรวงแต่ละทีกูเจ็บทุกทีเลยมันไม่ได้เจ็บแค่เสียตังค์มันซวยเรื่องอื่นแต่พอหลังจากงานนั้นผมเฮงขึ้นผมเลยรู้ว่าอ้าวนี่ตกลงบวงสรวงห้ามออกตังค์คนเดียวหรอวะเนี่ย
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับเงินของท่านจะแปรเปลี่ยนเป็น พลังแห่งการแลกเปลี่ยนในกฎแห่งกรรมและทำให้ดวงเราดีขึ้นแต่ผมเปิดโอกาสแค่เสื้อตัวนั้นที่มีปั๊มว่าผ่านพิธีสองวาระพิธีเสาห้าและพิธีไหว้ครูเมื่อ แปดเก้า ปีก่อนที่พระอาทิตย์ทรงกฎไปดู YouTube ได้แล้วมีเรื่องราวสตอรี่ยาวมากเอาเป็นว่าถ้าเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเตรียมตัวเสบียงบุญไปชาติหน้าวันนั้นตักบาตรเทโวด้วยแล้วก็ต่อด้วยพิธีบวงสรวงพญายมราชมาเจอกันถ้าสะดวกถ้าไม่สะดวกก็ออนไลน์เปิดดูนะครับไลฟ์สดเต็มที่แล้วตั้งจิตดีๆก็ถึงไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนตั้งจิตถึงนี่แหละที่จะบอกข่าวเอาละเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปเนาะแต่ก่อนอื่นใดใครอยากให้รีวิวประทับใจงานนี้เพื่อให้มีข้อมูลไปเชิญชวนคนในรุ่นหน้าน้องๆก็จะบอกว่าถ้าใครอยากให้ก็เข้าหาทีมงานแล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับรีวิวว่างานนี้ดียังไงเพราะผมชวนเนี่ยใครที่ตามผมจะรู้ว่าผมไลฟ์สดชวนคนเนี่ยสี่สัปดาห์เนาะพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วแล้วหน้าด้านมากเพราะผมรู้ว่ามันจะกลับมาแบบนี้ไม่ได้อีกมันได้แค่ครั้งนี้วาระนี้เอาละขอบคุณทุกท่านครับมาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ